ห้องใต้หลังคาด้านบนนี้ครับสามารถวางที่นอนขนาด5ฟุตได้แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เหมือนกันครับเวลาลูกค้าไปทำเป็น ห้องนอนว่าทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อนด้านล่างนั่งเล่นด้านบนเอาไว้นอนได้ครับ
สวยมากเลยสีบ้านปกติเราเห็นบ้านไม้เนี่ยจะทำสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่ทำไมที่นี่ถึงออกแบบเป็นสีขาวคะ
ใช่ครับ ที่นี่ก็คือเราออกแบบตามลักษณะการใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานครับลูกค้าอยากได้สีขาวเราก็ใส่เป็นสีขาวให้ครับ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ วันนี้น้องเอกที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรและแขกรับเชิญเป็นใครเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อนัทครับ
คุณนัทวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับอำเภอนครหลวงครับ
ค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ บ้านอะไรคะ
วันนี้เราพามาชมบ้านสไตล์รีสอร์ทครับของร้านบ้านไม้ป้าอยุธยาครับ
โอ้หลังสวยๆด้านหลังเหรอคะ
ใช่ครับหลังนี้เลยครับสีขาวแบบนี้
หลังนี้สอบถามหน่อยนะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะ
หลังนี้จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 7 ครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ด้านในจะประกอบไปด้วยมี1ห้องโถง1ห้องน้ำมีหลังนี้จะมีห้องใต้หลังคาด้วยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
สวยๆแบบนี้อยากชมภายในละเดี๋ยวเราไปชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวไปชมด้านในได้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบ้านนะคะ เราจะพามาชมตัวของบ้านก่อนนะคะ สอบถามหน่อย ด้านนอกนี่ใช้เป็นไม้อะไรคะ
ด้านนอกเนี่ยใช้เป็นไม้เนื้อแข็งครับเป็นไม้เต็งครับกรุฝ้าโดยฝ้าเป็นบานเกล็ดเหมือนเดิมครับจะกันน้ำได้ครับเวลาน้ำจะไม่รั่วเข้าด้านใน
ค่ะ สวยมากเลยสีบ้านปกติเราเห็นบ้านไม้เนี่ยจะทำสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่ทำไมที่นี่ถึงออกแบบเป็นสีขาวคะ
ใช่ครับ ที่นี่ก็คือเราออกแบบตามลักษณะการใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานครับลูกค้าอยากได้สีขาวเราก็ใส่เป็นสีขาวให้ครับ
หลังคาล่ะคะ
หลังคาจะเป็นกระเบื้องของ SCG เหมือนกันครับ หลังคาตัวนี้เราก็จะใช้เป็นสีให้มันเข้ากับตัวบ้านก็จะเป็นสีแบบเทาๆครับ
มีสไตล์ของบ้านไหมคะ เรียกว่าสไตล์อะไรคะ
สไตล์ตัวนี้จะเป็นสไตล์ที่ผมบอกลูกค้าก็จะเป็นสไตล์รีสอร์ทครับแต่ว่าจะเป็น classic white ครับเป็นสีขาวครับ
คลาสสิกไว้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ด้านบนความสูงของบันไดเนี่ยทางขึ้นไปตัวบ้านเนี่ยมีกี่ความสูงกี่เซนคะ
ได้ บันไดตัวนี้จะเป็นบันได3ขั้นครับหน้า12หนา2นิ้วเป็นบันไดไม้แดงครับ
มีระเบียงด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ครับ
เหมาะกันมากนะคะ บ้านพักนะคะ บ้านตากอากาศนะคะ หรือว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทได้นะคะออกมาชิลๆนะคะ
ใช่
สวยๆแบบนี้เลยถ่ายรูปนะคะ เข้ามากๆสำหรับระเบียงแล้วเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ
ได้
ประตูทางเข้าใช้เป็นประตูของอะไรคะ
อันนี้จะเป็นประตูไม้เต็งครับเป็นไม้เนื้อแข็งครับประตูนี้จะออกแบบไปเข้ากับลักษณะบ้านโดยปกติครับของที่ร้านจะเป็นประตูแบบบานเลื่อนครับแต่อันเนี้ยลูกค้าอยากได้เป็นบานผลักเราก็จัดให้ได้ครับเพราะว่าลูกค้าไปทำเป็นรีสอร์ทครับหลังนี้
ค่ะนี่ท่านผู้ชมจั่วสวยมากๆเลยแล้วเห็นมีไฟด้วย หลังนี้สไตล์ของไฟนี่เป็นสไตล์แบบยังไงบ้างคะ
สไตล์ของไฟเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ตัวบ้านเนี่ยคือคอนเซปต์ของเขาจะเป็นสไตล์อังกฤษครับตัวไฟก็จะเล่นให้เข้ากับตัวบ้านเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นเน้นเป็นโทนขาวแล้วก็ดำ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะจะได้คลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะเข้ามาชมด้านในนะคะสไตล์อังกฤษเป็นแบบไหนนะท่านผู้ชมขาเข้ามาเลยนะคะ สำหรับภายในจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน
ใช่ครับ
คุณนัทอธิบายโซนด้านล่างก่อนดีกว่าค่ะ
โซนด้านล่างตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถวางโซฟาวางโต๊ะทีวีวางตู้เย็นวางอะไรได้เอาไว้พักผ่อนได้ครับเวลาเข้ามาเนี่ยเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็สามารถนั่งพักผ่อนได้เลยครับเหมือนเดิมครับ ไม้ ฝาด้านในครับเราจะเข้ารางลิ้นครับเวลาลูกค้าติดแอร์แอร์ไม่รั่วแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วสมมุติลูกค้าบอกว่าต้องการเปลี่ยนสีเรื่องสีนี่สามารถเปลี่ยนได้ไหมคะ
เรื่องสีเปลี่ยนได้หมดครับก่อนที่ลูกค้าจะทำครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยอยากได้สีแบบไหนโทนสียังไงได้หมดครับที่ร้านเรารับทำตามได้หมดครับ
อ๋อ นี่นะคะมีหน้าต่างด้วยท่านผู้ชมนะคะสไตล์แบบว่าตัวนี้เป็นก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน
เปิดได้ครับเปิดได้แต่อันเนี้ยถ้าทำจากในร้านไปเนี่ยเขาบางตัวที่ลูกค้ามาดูอาจจะเปิดไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกไว้เพราะว่าเวลาขนส่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เปิดออกเงี้ยครับเขาจะมีวิธีการล็อกไว้พอเวลาไปถึงหน้างานเนี่ยเขาก็จะเจียเพิ่มแล้วก็จะปิดได้ปกติครับ
อ๋ออย่างปลั๊กใช้งานนะคะห้องนี้ให้กี่จุดด้วยกันคะ
หลังนี้ปลั๊กเยอะมากครับอย่างด้านล่างตรงนี้ครับปลั๊กที่เป็นปลั๊กเอาไว้เสียบก็จะมี2จุดครับแล้วก็มีระบบปลั๊กไฟครับ3จุดครับ
ชั้นล่าง สีสวยมากเลยแล้วท่านผู้ชมลองดูนะด้านล่างเนี่ยเป็นห้องโล่งๆนะคะเราเห็นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอีก step หนึ่งถึงทำไมถึงออกแบบว่าเป็นแบบไม่เหมือนกันคะไม่ตรงก็ตรงไปเลยไม่จั่วก็จั่วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านบนตอนนี้เราต้องการที่จะเล่นในตัวของฝ้าด้านบนให้เข้ากับตัวหลังคาที่มันโค้งด้านบนแล้วหลังคาเนี่ยจะเป็นสไตล์อังกฤษครับมันจะไม่ใช่หลังคาแบบยาวรีสอร์ทมันจะมีช่องแสงด้านบนตรงนี้ด้วยครับเป็นหลังคาที่แบบคนอังกฤษเขาจะนิยมทำกันนะไม่มีห้องใต้หลังคายื่นหน้ายื่นอะไรออกไปได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี่ท่านผู้ชมลองดูนะแล้วด้านล่างอันนี้เป็นห้องอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นห้องน้ำครับหลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่าบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมีห้องน้ำในตัวแต่ของที่ร้านเนี่ยเราสามารถทำได้ครับ
อ๋อแล้วมีปัญหาเรื่องแบบอาบน้ำนานๆบ้านชื้นอย่างเงี้ยค่ะแบบพวกไม้พวกอะไรจะบวมไหมคะ
อย่างอันนี้ครับห้องน้ำเราไม่ได้ใช้เป็นไม้ทั้งหมด 100% ครับห้องน้ำเราจะมีแผ่นวีว่าบอร์ดอย่างหนาครับปูเอาไว้1ชั้นและลูกค้าก็สามารถปูกระเบื้องเพิ่มอีก1ชั้นได้ครับแล้วก็มีเป็นไม้ครึ่งด้านบนนี้ให้แต่โดยปกติลูกค้าที่เอาไปทำครับเขาจะไม่ได้แบบอาบโดยตรงครับเขาจะใช้เป็นตู้อาบน้ำเอาครับ
อ๋อ
ตู้อาบน้ำใส่เข้าไปด้านในไม้ก็จะไม่สัมผัสกับตัวน้ำโดยตรงครับ
แล้วพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ด้านในมีให้ไหมคะ
อ c เซสซอรี่นี้ก็คือเราจะมีเป็นมาตรฐานให้ครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าต้องการเพิ่มเติมคือลูกค้าก็ต้อง ซื้อเพิ่มเติมใส่ครับ
อ่ะสอบถามหน่อยค่ะอย่างฐานรากแล้วก็บ่อเกิดทำให้กับลูกค้าด้วยไหมคะอย่างบ้านน็อกดาวน์
อันนี้ ต่างของที่เราไม่ได้รวมเรื่องของฐานรากแล้วก็เรื่องของบอกเลยครับลูกค้าจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดครับโดยส่วนมากลูกค้าจะมีช่างในพื้นที่ดูแลในส่วนนี้อยู่แล้วแล้วก็ประสานกับทางร้านเรา ได้ส่งแปลนให้เขาได้ครับ
อ๋อเพื่อแบบว่าไว้วางของวางอะไรจะได้แบบวางบ้านลงได้ตรงบล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พาชมด้านบนหน่อยค่ะ
ได้ครับ
สำหรับบันไดทางขึ้นมีขนาดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้บันไดทางขึ้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ60ครับนะครับจะขึ้นไปถึงด้านบนเลยครับ
โหด้านล่างนี่ก็แบบช่องแสงไว้เก็บของได้อีกนะคะเนี่ยคุณนัทพาชมด้านบนหน่อยค่ะ
ใช่ครับสามารถเก็บของ ได้ครับ
ท่านผู้ชม
ตัวนี้จะมีห้องใต้หลังคาครับแล้วก็มีระบบไฟให้เหมือนกันครับ ห้องใต้หลังคาด้านบนนี้ครับสามารถวางที่นอนขนาด5ฟุตได้แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เหมือนกันครับเวลาลูกค้าไปทำเป็น ห้องนอนว่าทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อนด้านล่างนั่งเล่นด้านบนเอาไว้นอนได้ครับซึ่งหลังเนี้ยก็ครบจบเลยครับมีทั้งห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นครับ
ค่ะ แล้ว ระหว่างฝ้าเนี่ยกับหลังคาเนี่ยมีความร้อนไหมที่คุณนัทไปนั่งอยู่มีความร้อนไหมร้อนแบบลงมาไหมคะ
ก็คือตอนนี้ครับถ้าให้ก็คือมันก็อาจจะมีร้อนบ้างครับแต่ว่าของที่ร้านเราเนี่ยก็คือมันเป็นอย่างอากาศของประเทศไทยครับมันก็มีบ้างอยู่แล้วแต่ทุกหลังสามารถติดแอร์ได้แอร์ไม่รั่วแน่นอนครับตรงนู้นจะเป็นช่องแอร์ครับเอาไว้ให้ลูกค้าไปเดินสายแอร์ได้ครับ
แล้วด้านบนมีไฟแล้วก็ปลั๊กกี่จุดด้วยกันคะ
ด้านบนตัวนี้ครับจะมีตัวไฟตรงนี้ให้1จุดแล้วก็มีปลั๊กให้อีก1จุดครับเนี่ยตรงนี้จะมีปลั๊ก2จุดด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ครับ
ค่ะสอบถามหน่อยค่ะคุณนัทขาทำไมนะคะคนถึงต้องมาซื้อบ้านไม้ป้าอยุธยาด้วยคะ
ก็คือของที่ร้านเราอย่างหลังเนี้ยหลังเล็กลูกค้าอาจจะคิดว่ายังไงก็ได้แค่แบบไม้ธรรมดาปกติแต่ไม่ครับไซส์ของเราไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหลังใหญ่ใช้ไม้ที่เยอะถี่เหมือนกันหมดครับอย่างหลังเนี้ยผมบอกกันเลยว่าใช้ไม้เยอะมากครับการเข้ามุมต่างๆเนี่ยบางร้านอาจจะไม่ได้ให้เยอะขนาดนี้ครับแต่ของที่ร้านเนี่ยเราให้เพื่อให้เข้ากับของตัวบ้านด้วยครับแล้วก็ไม้เนี่ยด้านในก็จะผุ2ชั้นเหมือนเดิมครับข้างนอกชั้นหนึ่งข้างในชั้นหนึ่งครับข้างในเข้ารางลิ้นครับเหมือนเดิมปกติสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่
ค่ะ
550,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับ
แล้วถ้าสมมติแบบลูกค้าต้องการแบบบ้านหลังเล็กๆหน่อยมีเริ่มต้นไหมคะว่าหลังละเท่าไหร่ถึงทำให้คะ
เราเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 ครับแต่ถ้าลูกค้ามีงบจำกัดสามารถเข้ามาคุยมาขอคำปรึกษาจากทางร้านได้ครับทางร้านก็จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับงบของลูกค้าครับไม่ต้องกังวลครับที่ร้านเรามีบริการปรึกษาให้ด้วยครับ
ค่ะถ้าสนใจโทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0817535191 ครับร้านบ้านไม้ป้าอยุธยาครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ